สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเสนอข่าว เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกชิดพลแก้วพรหม ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้รับมอบหมายจากพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ให้ดำเนินการมอบเงินช่วยเหลือและมอบกระเช้า เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวเจ้าหน้าที่อส.ที่เสียชีวิตจำนวน1นาย และได้รับบาดเจ็บจำนวน2นาย จากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่อส.จคทชคต.บ้านไอแยงและได้ยิงใส่รถระหว่างเดินทางกลับจากรักษาความปลอดภัยครูเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา พร้อมทั้งได้กล่าวแสดงความรู้สึกห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดและชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละของกำลังพลทุกคนและจะดูแลกันณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสบ้านเลขที่ 52/2 หมู่ที่ 3 ตำบลสาวอำเภอเรอเสาะจังหวัดนราธิวาสจบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน